เออเอา
เออ อันนี้ไม่เป็นมีข่าวผู้เฒ่าผู้แก่นี่ก็ได้ โอ้ยอยู่บ้านผู้เดียวนี้น่าเป็นห่วงเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เราก็จะเฒ่าจะแก่เหมือนกันนั่นแหละ อันนี้แทบช็อกคิดว่าตาย
อืม
คุณตานอนนิ่งเพิ่นส่งกลิ่นเหม็นเด้
เอา
เออเตรียมห่อผ้าขาวแต่ว่าคุณตาเพิ่นฟื้นคืนมาพะนะ
โอ้ย
เออเหม็นหยังล่ะเหม็นอุจจาระเหรอไล่บ่เลียราดบ่
ขี้แตกว่ะ
อายุ72 72นี่ก็บ่ถึงกระเท่าเด้คนน่ะ
เออ
ยังเป็นหนุ่มอยู่เด้นี่ บางคนน่ะ
แมน
72นี่พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่ใส่ส่งยีนเลาะเที่ยวผู้สาวอยู่เด้
ก็บอกแล้ว90กว่าก็จะเลาะเที่ยวอยู่ไหมพูดเลย
ใส่ส่งยีน ใส่ส่งยีนจีบสาวเชียร์เบียร์อยู่แล้วพ่อใหญ่
ไม่ยอมไม่ยอมถ้าไม่ได้ไปตกเครื่องบินตายนี่ไม่ยอม
คุณตาอายุ72ปี นอนแน่นิ่ง กลิ่นโชย เลือดไหล
อืม อืม
อุจจาระเรี่ยราด
อืม
ชาวบ้านคิดว่าตายค่ะ
ไม่ตาย
เตรียมผ้าขาวมาห่อเอาเราคนเดียวกำลังจะคลุมผ้าขาว
อืม
แต่กลับลืมตาอ้าปากพะนะมึงเดียเป็นหยังฮะนะเขาเจ้ากำลังสิลากไปฮะนะเพิ่นส่งโรงพยาบาลทำเอาคนช็อกเลยค่ะ นายวีรพลรักเสมอวงผู้ดูแลเพจนะคะ
อืม
บ้านดุงอัปเดตเข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านคำบอนตำบลนาคำอำเภอบ้านดุงอุดรนะคะหลังชาวบ้านแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตมาแล้ว3 วันปะโถโถ3 มื้อสิบเนาบ่
อืม ขึ้นเดือด
ภายในบ้าน ก็มีกลิ่นเหม็นคละคลุ้งออกืมาจากบ้านด้วย
อ ม โอ้
ที่เกิดเหตุพบร่างนายคอนสารหรือว่าตาฮอกบาโทซื้อเราคือโหดแท้
ตาหอก
หอกหอกอหอก
เออ
คุณตาฮอกเนี่ยอายุ 72 ปีเด้เราเป็นเจ้าของบ้านเด้
เออ เออ
นอนเปลือยกายแน่นิ่งไม่หายใจ
โอ้ตอนเป็นหนุ่มแกชื่อไอ้หอก
ไอ้หอก
อืม
ไอ้หอกเอ้ย
พอแก่มาได้ตาหอก
ตาหอก
อืมอืม
แขนขาบวมมีเลือดไหลออกเป็นทางแล้วก็อุจจาระเลียราดเด้
เหม็นขี้แล้วนี่ละ
เขาบอกว่าคนใกล้ตายมันสิขี้แตกเหี่ยวเหียพ่อเดพ่อใหญ่
เออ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 
ขณะที่นายวีรพงศ์กำลังนำผ้าขาวมาคลุมร่างเนี่ย
โอ้
เพิ่นก็หล่อตำรวจมาสนสูตรเด้เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดอยู่เฉยๆคุณตาหอกก็ลืมตาอ้าปากหายใจ
มันสิบแลนเลยดิ
ทำเอาทีมงานตกกระจายค่ะพี่น้องตะโกนสุดเสียง้ว่า
โอ ผีหลอกผีหลอก
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
นึกว่าผีหลอก
ห้องขึ้นมาว่ายังเรายังบ่ตายเรายังบ่ตาย
แสดงว่ามีสติ
พร้อม
บอกว่าคนที่ไปจะหอกแกมีสติ
เอาไปหลายคนทีมงาน
ไม่ถ้าเป็นคนอื่นนี่ผีหลอกผีหลอกเลยเหรอเออ
แล้วก็แจ้งกู้ภัยกู้ชีพนะให้มารับตัวส่งโรงพยาบาลด่วน
อืม ตอนนี้ล่ะปลอดภัยแล้ว
จากการสอบสวนชาวบ้านบอกว่าตาหอกอยู่บ้านคนเดียว
โอ
มีภรรยาแต่ว่าไปยุ่นลูกน้ำเต้ากรุงเทพ
้ เออ
ส่วนลูกก็ไปทำงานที่ต่างประเทศ
จังหวัดโอ
ทั้ง้นี้น่ะเห็นคุณตาหอกน่ะ ไม่ออกจากบ้านแล้ว3 วันน่ะ คนข้างบ้านเขาบอกนะ
โอ้
ด้วยความเป็นห่วงบ้านนอกคอกนาก็อย่างนี้แหละค่ะพี่น้อง
เออ เออ
ดูแลกันเด้บ่เป็นญาติบ่หยังก็บ้านใกล้เลียนเคียงก็ถึงกับเป็น้ญาติเนาะแล้วก็
โอ
บ่มีไผมาดูแลเรา ข้างบ้านก็เลยว่าเอ้ามัน3
อืม
มื้อแล้วบ่เห็นพ่อใหญ่ออกมาเลย
โอ้
ค่ะแล้วก็ได้กลิ่นเหม็นโชย
อืม
พอส่องดูทางหน้าต่างเห็นคุณตาหอกนอนเปลือย
โอ
แน่นิ่งโอ้
้
คิดว่าตาเสียแล้วแหละปะเนี้ยตายแล้วล่ะ จึงเอิ้นเจ้าหน้าที่มาค่ะ มาตรวจก็ตกใจแต่ก็ยังดีใจเด้ค่ะ
เออฟื้นฟื้น
ในความตกใจก็มีความดีใจ เพราะว่าคุณตาฟื้น
เออ
บางคนก็บ่เชื่อว่าคุณตาฮอกเนี่ย
เออ
เราสิตายแล้วหรอก เขาคิดว่าบางคนเขาก็ว่าตายแล้วแหละบ่มีไผว่าเราสิฟื้นหรอกเพราะว่ามีกลิ่นโชยออกนอกบ้านค่ะ
เออ
อันนี้เราฟื้นบ่ตายค่ะโชคดี
แล้วบัดนี้ เอาเราปลอดภัยแล้วจะกลับมาเดินได้ไหมล่ะ
เอาก็เข้ากับบละเอียดละออกปานนั้นข่าว
เอ อ
อันนี้ก็อ่านตามข่าว
ไม่ใช่ว่า ฟื้นมาแล้วมาเป็นพ่อใหญ่นิทราไม่ได้นะ
เจ้าชายนิทาวติ
โอ้ยิ่งจะหนักลูกหนักเมีย
ลูกเต้าอยู่ต่างประเทศก็สิได้ลำบาก
เอ๊ะ ทำไมเวลาแก่มาทำไมผู้หญิง จะชอบทิ้งผัว
ไม่ได้ทิ้ง ผู้ยิ่งเข้าสิมีความห่วงลูกห่วงหลาน
<laughs> บอ ผู้หญิงนี่จะดีตอนเป็นสาวนี่แหละ
เขารำคาญหรือเปล่า
ผู้หญิงนี่จะดีตอน
ดูแลกันได้เหรอ บ่
เดี๋ยวให้พูดตรงๆเถอะ
เว้าจังซี่มันก็บ่ทึกไม่เป็นจะเถียง ไม่เป็นจะเถียง
ฉันเบิงมาแล้ว ฉันเบิงมาทุกครอบครัวเลย ผู้หญิงนี่จะตามหึงหวงผัวนี่ตอนไหนรู้ไหม
เอาตอนทำจูอาได้
ตอนผัวจั่วได้
ตอนเมียก็จูอาได้
ตอนผัวจั่วได้ แล้วก็ตอนผัวหาเงินได้
บ่แม่นบ่แม่นอ่ะบัดนี้แม่เพ็ญเว้าบัดนี้เจ้าเว้าสามีจบ
เอาผู้หญิงส่วนมากผัวหาเงินได้จั่วได้ เขาจะรักเขาจะหึงเขาจะหวง
จ้ะ
แล้วเขาไม่อยากให้ไปไหน
ตี
แต่ถ้าหมดตรงนั้นไป
จบหรือยังเนี่ย
อย่างหมดหาเงินไม่ได้จั่วไม่ได้ ทีนี้บวกกับ ผู้หญิงก็หมดอารมณ์ทางเพศ ทีนี้ก็จะวนไปหาหลานอยู่กรุงเทพ กสิมีคำว่าเท้า เคยสิไปอยู่น้ำอีน้อยกรุงเทพเด้อ
เจ้าอยู่ผู้เดียวเด้บ่
เจ้าอยู่ผู้เดียวเด้อ ไอตอนนั้นนี่ฉันไม่อยากไปแล้วไง
ตี
ฉัน70 กว่า78อย่างเงี้ย
เอา ก็จะให้โอกาสพ่อใหญ่ไปหาอีน้อยๆไง
เอาเดี๋ยวนี้แหละ
เข้าใจหรือยัง ก็พูดกันแล้วไง
<laughs> 7 8 9 10มันไปไม่ไหวแล้วถ้าจะปล่อยตอนนี้
เคยบอกแล้ว เอาแม่เพนเคยบอกแล้ว
นี่มาปล่อยตอน70 กว่าขี้แตกใส่บ้านแล้วเนี่ย เมียนขี่เจ้าของก็บ่ได้เสียดดากเจ้าของก็บ่ได้แล้วมึงที่มาปล่อยไปสิแตกยังเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว แม่เพนเคยพูด
มันไม่ได้นะแบบเนี้ย
แม่เพนเคยพูดกับเพื่อนๆ
<laughs> มันมีตัวอย่างแล้วนะเนี่ย ตาล่างก้นเจ้าของก็บ่ได้เนี่ย มันสิไปกอดผู้ใดได้แบบนี้มันไปบ่ได้ที่นี่
เอางี้เดี๋ยวไม่เป็นพูดแทนผู้หญิงทั้งหมดทั้งมวล
ฉันพูดถูกแล้ว
เจ้าเว้าจบหรือยัง
เวลาตายอะสูที่ชอบสูที่ชอบ ก็รู้เขาชอบอะไรก็ปล่อยบ้าง
เดี๋ยวไม่เป็นพูดบ้างไม่เป็นก็ยังบอกแล้วไง
เอา ไหนวันศุกร์เธอจะไปเยี่ยมยายเตียงสัก 2-3 วันก็ไปฉันอนุญาตไม่ได้ว่าอะไร
ยายเตียงจะมาเอง
<laughs>
อันนี้ไม่เป็นพูดแทนผู้หญิง
ก็ปล่อยให้สักศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้เลย
เอาเว้าไล่เลยนะ ไม่เป็นจะพูดแทนผู้หญิงทั้งหมดทั้งมวลเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ผู้หญิงก็มีความฮักลูกฮักหลานบ่ได้คิดเป็น้อื่น
พูดไป โอ แต่ผัวนี่หันเข่ามานี่สิถอยลำดับไปเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งผู้หญิงก็
เออ
หมดอารมณ์ทางเพศ
เออ
ก็เลยว่าพ่อใหญ่ก็แข็งแรงอยู่อยู่ได้อยู่บ่ได้ทิ่มได้ขวางก็เลย้ห่วงลูกห่วงหลาน
โอ เออ
ก็เลยว่าสิไปเบิ่งลูกเบิ่งหลานแต่ว่าพ่อใหญ่ก็ซอยเลือดได้อยู่ก็เลยให้เราอยู่คนเดียวก่อน
เอ อ เออ เออ
อันนี้ความคิดของผู้หญิง
แต่เธอหมดสิทธินะ ถ้าเธอ70พร้อมฉันเมื่อไหร่ฉันจะเอาโซ่คล้องไปเลย ไม่ละจะไปเยี่ยมลูกเจ้าโจเจ้าเจมต่างประเทศก็ไม่ให้ไปใช่สอง
แม่เพนเคยพูดกับเพื่อนอยู่เพื่อนๆในกลุ่มของแม่เพนรู้หมดเด้แม่เพนพูดแล้วเขาก็รับฟังรับรู้แม่เพนจะปล่อยพ่อใหญ่ตอนพ่อใหญ่ 80 แม่เพนเคยพูดเพื่อนๆแล้ว
เออ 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 โอ้ย ปล่อยไปใส่แล้วบัดนี้
อยากไปหาอีน้อยๆก็ไป
ปล่อยไปสาย
อยากไปขึ้นเครื่องบินก็ไป
ปล่อยไปใส่
80ก่อนแล้วจะปล่อย
เออ มันสิขับรถได้ตี
เอาจะจ้างคนขับให้
โอ้ย มันก็สิบ่ไปมุมเขาซื่อๆแต่มันสิเกิดประโยชน์ยังไง
เอา 80แล้วสิปล่อยไปสู่ที่ชอบที่ชอบ้
โอ ยล่างก้นเจ้าของก็บ่เพียนแล้วไปใส่บ่ได้ละรุ่นนั้น
เอา วันนี้ใครมีข่าวอะไรแบบนี้ใครอ่านข่าวอ่านข่าวเถอะพี่น้องไม่ได้ฟังข่าว
เอานี่ล่ะคือข่าว
เอา